คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่ะมาอยู่กันในหน้าเกม Mahjong Ways 1นะ ช่วงนี้เล่นบ่อยนะครับ ติดน้องมาก มาในช่วงเวลา jackpot time นะในรอบบ่ายๆนะครับ นี่ก็มีคนเล่นบ้างแล้วนะ มีอยู่นะครับมาจอง น้องหมกนะครับ แจ้งเข้ามาก็คือ บ่าย 3ถึงบ่าย 4นะ มีมาจอง1นะครับ มากับนกแปะแล้วก็ บิกินี่พาราไดเนาะ ก็ เราก็มาเลือกเล่นมาจองหนึ่งแล้วกัน แปะก็กลัวนะ ช่วงนี้มันหมุนมัน ขึ้นขึ้นลงลงอะแปะนะครับ อ่ะ ในกลุ่มก็ประมาณนี้นะ เป็นการแจ้งเตือนเกมนะครับ เล่นเกมนะ แต่บอกไว้ก่อนว่ามันมีทั้งได้ทั้งเสียนะครับ มีการแลกเปลี่ยนเทคนิคนะ พูดคุยอะไรประมาณนี้เนาะ อ้าว มาเรามาจัดมาจองเวหนึ่งดีกว่า ไป อ่ะ ทุน 350 บาทนะครับ 350 ก็เบ็ด10นะ
Okay.
ยังไง โอ้โห โอเค มีไว้2ขีดได้อุ้ยตัวจีนด้วย 102 บาท โอ้โห อ่ะ ส่งดี scatter โอ้ย ลืม เกมนี้มันตะคุบไม่ได้นะ เหมือนมันจะชะลอชะลออย่างเงี้ย ไปตะคุบมันหายไปเลยนะ อ่ะ 80 บาท มาครับ 10 หมุน ยังไง อุ้ย5ขีด2ขีด5 บาท ยังไงต่อ โอเค มีวายต่อด้วยอะไร วาย ยังไง โอเค มีวาย5ขีดได้5จุดด้วยอู้ไอกินแดง172โอ้ย อ่ะ ดูทรงจะสวย
东园一点红。
5จุด โอเค เทอร์โบดีกว่ามา
Okay.
อึ๊บ อุ้ย scatter โอ้ย ยังไง เอาดี อุ้ย ต่อด้วย อ่ะ53 บาท นะครับ30หมุนนะ อึ๊บ ไว้2ตัว ยังได้อยู่28ต่อด้วย5จุดมีอีกไหม โอเค42อู้ โอ้โห นึกว่าฟรีจะลง เอา อึ๊บ เอายังไง โอ้โห เว้าเยอะกว่าได้อีก ยังไงดี เชี่ย ต้องให้ด่านะต้องให้พูดคำหยาบ พูดดีๆด้วยไม่ได้ ยังไงต่อ เอาดิ อุ้ย scatter 2ขีดไอ้สี่เหลี่ยมยังไงต่ออุ้ยมา เข้าฟรีแล้ว bet 10 บาทนะครับ12หมุน มีวายเชื่อม อะไรโอ้โห2ขีด2จุดมาอย่างนั้นอุ้ยได้ตัวเขียวด้วยนะ130 บาท มาดีวาย2ตัว อุ้ย904ยังไงต่อ มีวายเชื่อมไอจีนแดง โอ้400เชื่อ เอาดิ1,000ยังมีวาย160เฮ้ย2,710 บาท ยังไง เอา มีวายเชื่อม5ขีด2ขีดเอาดิวาย4ตัว เชี่ย1,300ต่อด้วย2จุดวายอีก2ตัว เช็ดโด140เชี่ย1,632 บาทนะครับ
Okay.
อุ้ย เขาฟรี bet 10นะ bet ไม่แพงด้วยนะ โอเค2จุดต่อมีไว้ ยังไงอีก ไม่ต่อ โอ้โห5,000ละ เฮ้ย เข้าฟรีเดียว 4,564 บาท
ว้าว
อ่ะ
东园一点红。
โอเคยังไง เดี๋ยวปัดเศษนี่นะ45 บาทเนี่ย นะครับ
二条。
ถ้า 5,500 ก็พอนะ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าแต่ห้ามเหลือ 5,000 ก็พอนะครับ
2倍
นี่แต่ก็จ่ายอยู่นะ
2倍
ยังไงอีก
3倍
ปึ๊บ โอเค โอ้โหเหลือ 5,000 เป๊ะๆนะ.00 สตางค์ด้วย พอนะครับเลิก นะ อย่าบ้าไปต่อบอกเลยว่าอย่าบ้าไปต่อพอไม่เอาแล้ว bet 10นะ โอ้โหบางทีเข้า bet 20 bet 30 bet 40อ่ะ ยังไม่โบ๊ะบ้าเท่านี้นะ พอแล้วครับไม่เอานะพอเลิก จบนะครับ ก่อนจากเหมือนเดิมหากเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเข้ากลุ่มก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยเป็นคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดเอาไว้นะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ